โอเค สวัสดีครับ พบกับรายการ Inknagara Game Review นะครับ วันนี้เราจะมา cast Game เดเอ้ย ไม่ใช่ Dead Space Lost Planet ทู กันนะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว อ่า ตะลุยแบบว่าตะลุยดาวอะครับ ตะลุยดาวอื่น เป็นแบบยิงสัตว์ประหลาดอะครับ เออ เกมนี้ก็สนุกพอใช้ได้เลยนะครับเนี่ย จากที่แบบลองเล่นนิดนึงละ นี่เราก็มา cast เกมให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ อ่า เริ่ม Game แล้ว
It is year twelve of the After Triumph era, half a century
skip แม่งเลย skip ไงอ่ะ
since colonization began on the planet of E D N three.
โอเค skip แม่งเลย ไม่ต้องไปดูครับ เสียเวลา เสียเวลาการเล่น โอเค loading คอมกระตุกเนี่ย อันนี้ก็ skip แม่งเลย ไม่ช่วยเหี้ยอะไรหรอก ไม่ต้องดูมัน skip แม่งเลย โอเค get ready go ก่อนอื่นก็คือ เรา ต้องอ่านก่อนมันให้ทำอะไร
We're moving out. Take up the rear.
ไม่ต้องไปสน ขึ้นยานแม่งเลยครับ
Initializing. Ready.
Ready ลุยแม่งเลย เอออืออ้อเห็นอะไรยิงแม่งเลย บึ้ม เกมแนวล้างผลาญครับเนี่ย กำลังขอตั้งค่าปุ่ม ปุ่มมันช้าเหลือเกิน อือ เฮ้ยทำไมปุ่มมันช้าๆเนี่ย
Entering standby.
วิเชียกดผิด
Ready.
Let's go. Yeah bro. อือเจอที่อะไรยิงแม่งให้หมดเลยครับ อย่าให้เหลือไว้ ถ้าเกิดเกมนี้มันเกรียนตรงที่ว่าถ้าเกิดเราหันหน้ามันจะหันเอง ถ้าเดินแม่งหาดูดิ เอาดูสิ เอาเหี้ยเกรียน เจอสัตว์ประหลาดแรกๆก็เงี้ยครับ ฆ่าง่าย เจอที่อะไรยิงแม่งเลย ปล่อยมาแล้วยิง ยิงแม่งเออ Yes sir.
God damn it!
Yeah.
Fine time to crap out on us.
มึงเอาเหรอไอ้สัสมึงไหนอีกวะ โอเค จบ จบ chapter เปิดนะครับ หรือว่าฝึกการเล่น ไม่เห็นฝึกอะไรเลยเนี่ย เห็นมาถึงยิงยิงยิงอย่างเดียว นี่ skip สิ
Well, that didn't turn out too badly.
Aside from the fact we lost another V S.
ไม่ดู skip โอเค
We can use this data post.
เราต้องวิ่งไปหาแล้วก็
Point us the way to the camp.
กด Q รัวๆนะครับ เออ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 
Looks like Lady Luck hasn't given up on us yet.
เออ
There's an abandoned factory located up ahead.
ซึ่งถ้าเกิดเรากดตัว F นั้นมันจะ
Check it out on your P D A.
แล้วมันจะอันนี้ นี่ มึงเท่นะเหรอ อือเออกูเท่มั่งเฮ้ยนี่มัน เปิดไงวะ เดี๋ยวเราต้องไปเซตปุ่ม เปิดไงวะ อ่าครับ ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย เปิดไงวะ เฮียเปิดไม่เป็น เอาไปแดก <laughs> ลงไป ลงไป เฮ้ยใช่ละ เราต้องอ่าน ที่ขวาเหรอ เชี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้เชี่ยเปิดแล้ว โอ้รับบาซูก้า นี่ เจอบาซูก้าคุณแน่รถอยู่ไหนละ อืม ซัดซัด อยากไป
We're getting a message from some of our guys. Looks like help is on the way.
Let's go Let's go bro Yeah Active ครับ เพื่อนไม่ช่วยเฮียอะไรเลย พี่เชี่ยตัวอะไรวะ
The hell is that thing doing here?
โอ้โหเชี่ย มึงเออใช่ละบาซูก้ามึงเจอ เชี่ย ไอ้สัสเจอ เจอบาซูก้ากูเออหลับ อีกอีกรอบอีกรอบมึงเจอดูดูดู เออหลับไป เออไก่หลับไก่ตัวเหี้ยอะไรใหญ่ชิบหายเลยวะ เออไก่หลับครับ ไก่ตัวใหญ่ชิบหายเลย มึง ยิงตูดแม่งเออไก่หลับ ต้องเข้าไปจ่อนะครับ เออเอาเชี่ยไม่โดนเลยตัดที่หาย นัดสุดท้ายแล้วมึง เออไก่หลับ ดินดินดินเออไก่หลับ ต้องวิ่งไปแย่งเก็บอ่าเก็บอะไรเก็บแต้มมั้ง ชื่อเสียงที่อะไรวะ
Hurry up and get on board. We've got work to do.
เอาไอเทมกูมา นี่ไปละกลับละกลับได้ละ เสียงที่อะไรเนี่ย มึงอยู่นี่เหรอ ต้องเจอบาซูก้ากู เอาเลยสัตว์ มึง เอาเลยสัตว์เลย ปิวปิวครับปิว วิกอง เปิด เฮีย นี่เปิดละ อู้เกตเตอร์ลิงยักษ์ เชี่ยเฮ้สัตว์ ดูดูเทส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 ปืนเทสปืน เฮ้ยเฮียใครทักสกายมาวะ ตอนนี้ครับขอคัดตอนนึงใครแม่งทักสกายมาวะ